สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fibo99 นะครับ วันนี้มาอัปเดตกราฟ Bitcoin แล้วก็ทองนะครับ ก็จะมี 2 กราฟนะครับ แต่จะแยกคลิปไปนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะนานนะครับ วันนี้ก็มาวิเคราะห์ BTC กันต่อนะครับ วันนี้ราคานะครับ ก็ 28,400 500 แล้วนะครับ ก็พุ่งมาตามคาดนะครับ ก็ตามวิเคราะห์นะครับ อย่างมากก็เราเป็นสายยิง SL นะครับ future เนาะนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะไปถึง 296 หรือเปล่า เพราะว่าแนวต้านใหญ่ๆ bitcoin อยู่ที่ 2 293 นะครับ ก็อยู่ที่วิเคราะห์กันอีกทีนึงนะครับเนาะไม่รู้ว่าโดนอะไรนะครับนะแท่งเขียวยุ แท่งเขียวแรงมากนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ มันวิ่งเฉพาะ มันวิ่งส่วนใหญ่มันจะวิ่ง BTC ก่อนนะครับเนี่ย Ethereum ก็ตามขึ้นไปนิดนึงนะครับ ส่วนเหรียญเล็กๆ ยังไม่วิ่งเลยนะครับเหรียญเล็กๆ ยังไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีหลักๆจะเป็น BTC Ethereum นะครับ BCH นะครับ แล้วก็น่าจะเป็น BNB นะครับโซก็วิ่งเหมือนกันนะครับโซบวกตั้ง 9%เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะเพราะว่าถ้ามา ทำคลิปพอเหมาะพอดีเวลาที่มันพุ่งนะครับ ผมก็น่าจะดูสายวอลลุ่มไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ Fibo นะครับ ก็พูดไปตามฐานเดิมนั่นแหละนะครับ ก็วันนี้ก็วางกราฟใหญ่มาเลยนะครับ เดี๋ยวไปตามกันเลยนะครับ ก็ 1 วันแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวนะ1 week ก่อน1 week อ่ะตอนนี้กราฟนะครับ อย่างที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับ ในทั้งเพจทั้งทวิตเตอร์นะครับ ว่าเทรนกราฟนะครับ อ่ะเทรนใหญ่เนี่ย วันนี้เลยได้มาทำคลิปก็พูดสักทีนึงอ่ะก่อนหน้านี้พิมพ์นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ อ่ะเทรนใหญ่นะครับนะจุดเริ่มต้นที่ 3,000 กว่านะครับ เทรนใหญ่ นะครับ จุดชนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแท่งปิด week นะครับนะชนที่ 5,200นะครับ16,000นะครับ แล้วตอนนี้ก็เริ่มกลับขึ้นไปนะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับ หลังจาก downtrend จบนะครับ downtrend ใหญ่จาก 69,000นะครับอันนี้เป็นแท่งปิด week นะครับก็เป็น 65,000เนาะ ยาวนานมากเลยประมาณปีกว่านะครับหลังจากเบรกเส้นเทรนขึ้นไปนะครับก็เปลี่ยนเป็นเทรนขึ้นนะครับเปลี่ยนเป็นเทรนขึ้นเนี่ยนะครับ เนี่ย week เนี่ยนะครับส่วนใหญ่วางไว้แค่นี้เองนะครับส่วนใหญ่ที่เห็นกันนะครับก็คือวางอย่างนี้นะครับ วางเส้นเทรนแบบนี้พอมันหลุดปุ๊บเนี่ยหลุด 28,000 29,000 ลงมาก็ short กันมาสนุกเลยแต่ว่ามันเหมือนกับว่า วง เขาเรียกว่ายังไงอะ โซนเวลามันแคบเกินไปนะครับโซนเวลามันแคบเกินไปก็บอกเลยนะ ห้อง Signal นะครับบวกกันยับมากนะครับนะห้อง Signal ผมนะคือตามมาตั้งแต่ 24,900 อ่ะตอนนี้ 30,000 แล้วนะจะ 30,000 แล้วนะ ครับแรงมากเลยนะครับสำหรับ Bitcoin นะครับไม่รู้ไปมีข่าวอะไรนะผมไม่ได้ดูข่าวเลยนะครับดูแต่กราฟนะครับ Fibo อย่างเดียวนะครับ อ่ะหลังจากเป็นเทรนขึ้นนะครับนะจุดเริ่มต้นของเทรนขึ้นก็อยู่ที่ฐาน 21,500 นะครับฐาน 21,500 ถ้าเราดู Fibo นะครับคือสาย Fibo ผมนะบอกเลยว่างงนะก็จะเล่นแค่ 87-65% นี่แหละนะประมาณนี้แหละ <coughs> ทีนี้เข้ามาในฐานเนี่ยนะครับก็เป็น uptrend ขึ้นไปนะครับก็ยังไม่หลุดจุดหลุดวันก่อนที่ชี้ให้ดูนะก็คือถ้าต่ำกว่า 26,000 ลงมานะครับเราจะได้ไปเจอโน่น test เส้นเทรนใหญ่ก็คือ 23,500 นะครับซึ่งเป็นจุดนี้ได้เตือนกันไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะนะครับได้เตือนไปก่อนหน้านี้แต่มันไม่หลุดเนี่ยเห็นไหมนะครับมันขึ้นไปปิดเหนือ 27,000 นะครับที่เตือนกันไปนะครับขึ้นไปปิดเหนือ 27,000 นะครับหลังจากนี้ราคาก็พุ่งขึ้นมาเห็นไหมมันเริ่มชนฐาน 62% เล็กนะครับในกรอบใหญ่นะครับกรอบใหญ่ในที่นี้ยังไม่ถึง 64,000 นะน่าจะประมาณ 43,000 นะครับชนที่ 62% ใหญ่ตรงจุดนี้เดี๋ยวผมย่อย Fibo เข้าไปเล็กๆนะครับเริ่มชน volume ตรงนี้ละ คือ volume ตรงนี้นะครับ ถ้าใครได้ติดตามคลิปแรกๆนะครับผมวัดให้ดูแล้วว่าโซน 31,400 500 ก่อนหน้านั้นนะ มันขยับจุด sell นะครับเข้ามาไว้แถว 29,600 แล้ว ถ้าเกิดผ่าน 29,600 รับรองนะครับ ไปนู่นเลย 37,000 เลยนะครับนะมันไม่มีแล้วต้านนะครับมันขยับมาแล้วตอนนี้เจอต้านใหญ่แล้วนะครับผมคาดว่าน่าจะมีการย่อนะเดี๋ยวมาดูก่อนนะว่าพุ่งมาได้ขนาดนี้โอ้เป็นพัน ก่อนหน้าจะทำคลิปก็ 28,000 อ่ะ ขึ้นมาเกือบ 30,000 อ่ะ 2,000 กว่าเลยนะ ไม่ธรรมดานะเดี๋ยวต้องดูว่ามันจะย่อไหมเนาะเพราะว่าอันนี้ก็พูดแน่ พูดชนราคาไปเลยนะ ทีนี้เข้าไปดู1วันก่อนนะครับเข้าไปดู1วัน 1 วันนะครับ คือ Fibo เนี่ยทำให้สัญญาณกำลังจบสัญญาณไปนะครับ จุดเข้าเมื่อกี้นี่สดๆเลยนะครับ จุดเข้าเมื่อกี้นะครับนะ ที่ไหนและ BTC นะครับเนี่ย จุดเข้าเมื่อกี้2789นะครับ27879นะครับ27,800นะครับนะจะไปออก39,096อ่ะนะครับเพิ่งทำกันเสร็จเมื่อกี้นี่เองนะครับนะแล้วก็ผมก็ปลีกตัวมาทำคลิปนะครับนะก็ สนุกกันนะครับบวกกันยับนะครับ ทีนี้ <coughs> เป้าหลักๆนะครับ จุดที่ยังไม่ได้ test เนาะผมต้องลบ Fibo เล็กย่อยเข้าไปก่อนออกไปก่อนละ คือมันผ่านจุดเล็กมาละต้องดูกราฟใหญ่แล้วนะทีนี้มาดู Fibo ใหญ่ตรงนี้ก่อนนะครับคือถ้าชนที่ 0% ตรงนี้2967647เนี่ยแน่นอนว่าถ้าไม่ผ่านตรงนี้มีจุดย่อแน่นอนนะครับเดี๋ยวต้องมาดูจุดย่อกัน ผมต้องไล่กราฟละ มันมาขึ้นตอนที่ผมทำคลิปพอดีนะครับ ก็เป็น 62% ถ้าย่อได้นะครับ ก็ไม่น่าต่ำกว่า 26,900 นะครับแต่มันก็ห่างกันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูจากฐานแล้วนะครับน่าจะประมาณ 28,300 นะครับจะเป็นจุด retest นะครับซึ่งตอนนี้ห่างกันประมาณโน่นเป็นพันนะครับมันยังไม่ลงมานะครับ มันยังไม่ลงมา จุด retest อยู่ต่ำมากนะ 28,300 นะครับเดี๋ยวไปดูทุน ในกราฟของ volume ดีกว่านะครับนะ ทีนี้นะครับเทรนใหญ่ๆก็ไม่น่าจะมีอะไรอัปเดตมากนะครับเดี๋ยวดูไล่ดู Fibo ในฐานแต่ละฐาน นะครับ จุด test น่าจะเป็น 28,300 นะครับตอนนี้ตั้งเป้าไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้มัน 29,200 นะครับนะชนตามคาดนะครับ ทีนี้ไปดู volume เลยดีกว่านะครับ เริ่มเทลงมาละ volume นะครับ volume 1วันนะครับนะ ตั้งแต่10 กรกฎาคมนะครับ โซนตรงนี้เริ่มแตกแล้วนะครับ 27,800 เนี่ยดอยไปแล้วนะครับแต่ยังไม่แตกนะยังมีอยู่นะค้างเลยนะครับช็อกเลย นะครับ volume แนวรับนะครับอยู่ตรงนี้จริงนะ50,000 กว่าเลยนะครับ ก็อยู่ตรง 28,300 นะครับปัจจุบันคือเหมือนกับว่ามันยกอ่ะมันยกออกเพราะโดนดึงขึ้นไปนะครับเนี่ย ตรง 27,800 เนี่ยโดนดึงขึ้นไปละนะครับตอนนี้ดอยละแถว 28,300 ก็โดนดึงขึ้นไปละ แล้วก็ sell นะใหญ่ๆเลยนะครับถ้าเปิดเป็นแท่งปกตินะครับ โอ้โหเมื่อกี้ขึ้นไปถึง 30,700 เลยเหรอ นะครับ โอ้โหนะครับอันนี้เป็นเข้าซื้อทุนใหญ่เลยนะครับ ถ้าแบบนี้นี่ คาดการไว้ว่านะครับตอนนี้ sell ที่อยู่แถวแถว 29,300 ยังอยู่นะครับเนี่ย มันยังขยับไปขยับมาอยู่เลยนะครับ ผมตั้งเป้าไว้ก่อนแล้วกันเนาะแนวรับไม่แนะนำนะครับซึ่งคลิปนี้ก็เอามาดูแนวต้านเลยแล้วกันเนาะนะครับเพราะว่าถ้ามารับแล้วผมไปแนะนำผ่านคลิปเนี่ยรับรองดอยกันยับนะครับเพราะว่า ดูจาก volume แล้วมันยังไม่หนาแน่นพอนะครับ นะเนี่ยมีสิทธิ์ลงมาที่เดิมอ่ะ 28,300 นะครับ แต่มันขึ้นมาขนาดนี้ sell มันก็ต้องเริ่มพิจารณาแล้วล่ะนะคือถ้ามันกลับเนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้มันขึ้นไปถึง 30,700 นะเราไม่รู้ว่า จุดล้างมันอยู่ที่ไหนในไอ้ตรง 150,000 เนี่ยนะครับมันไม่ปิดนะครับนะยังมี sell เพิ่มมาที่ ต่ำกว่า 30,000 เพิ่มมาอีกเป็นแสนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในจุดเนี้ยนะครับมันอาจจะ sell สั้นเดี๋ยวมันก็กันไว้อย่างเงี้ยก็อาจจะปิดไปรอบหน้าก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวรับผมยังตั้งไว้ที่ 28,300 นะครับเป็นจุดเบรกขึ้นนะครับ